บุคคลที่เป็นทอม ดี้ เกย์ ตุ๊ด กระเทย อีแอบ นายแอบทั้งหลาย ทำกรรมอะไรมา และสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไหม บางคนก็บอกว่าพวกนี้ไม่มีทางบรรลุธรรมหรอก ต้องรอให้พระพุทธเจ้าองค์ใหม่มายกระดับจิตใจให้ถึงจะบรรลุได้ การปฏิบัติและฟังธรรมจากการที่พระหรือแม่ชีรวมทั้งผู้สอนธรรมที่ดีในสมัยนี้นั้น ยากที่จะบรรลุธรรมได้ เอาเถอะต่างคนต่างความคิด แม่ชีจะขอยกเอาคำที่พระพุทธองค์ทรงประทานเอาไว้มาบอกให้แก่พวกเราได้ฟังกัน ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงเสด็จดับขันปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้ทรงทูลถามว่าจะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่บุคคลและพระสงฆ์ทั้งหลายยึดและปฏิบัติตามได้ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานแล้ว ใครจะเป็นศาสดาแทน พระพุทธองค์ทรงตอบว่า พระธรรมนั่นไงจะเป็นศาสดาของพวกเธอ ก็หมายความว่าหากผู้ใดยึดพระธรรมและทำตามธรรมนั้นได้จริง บุคคลเหล่านั้นก็ย่อมบรรลุธรรมได้ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย พระองค์ไม่ได้ให้ยึดพระองค์ ไม่ได้ให้ยึดพระสงฆ์ เพราะบุคคลทั้งหลายย่อมเปลี่ยนแปลง คือต้องตาย แต่พระธรรมนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่มีวันตาย แม้ว่าโลกนี้จะไม่มีใคร ธรรมนั้นก็ยังคงมีอยู่ ไม่ได้หายไปไหน แต่ธรรมทั้งหลายนั้นต้องอาศัยบุคคลเป็นผู้กระทำ ธรรมจึงไม่มีวันเสื่อม แต่บุคคลย่อมเสื่อมออกจากธรรมนั่นเอง ในสมัยพระพุทธองค์ก็ยังมีพระกระเทยที่มาหลงรักพระองค์ตามติด ยึดติด พระองค์ก็ทรงเมตตาสั่งสอน จนอินทรีย์แก่กล้าแล้ว จึงด่า ตะคอก ดุ ไล่ต่างๆนานา พระกระเทยนั้นมีจิตที่แกร่งขึ้นกว่าเดิม จึงคิดว่า ดีละ พระองค์ไม่เมตตาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว งั้นเราจะเร่งปฏิบัติให้จงได้ จึงภาคเพียรพยายามปฏิบัติธรรม จนบรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด คนเป็นพระอรหันต์แล้วจะเข้าใจอะไรอะไรได้ดีกว่าบุคคลอื่น นี่คือลีลาการสอนธรรมให้บุคคลบรรลุด้วยพระปรีชาญาณของพระพุทธเจ้า ก็เหมือนกับอาจารย์ของแม่ชีนั่นแหละ ทีแรกก็พูดดี พูดเพราะ เราก็ตายใจ สุดท้ายท่านด่าต่อหน้าผู้คนมากมาย ให้อายและขายหน้าเลย ใส่ร้ายก็มีนะ แม่ชีทนไม่ได้ ลาท่านออกมา ไม่อยู่แล้ววัดนั้น อาจารย์ด่าเรา ไม่รักเราแล้ว เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย พอจะไปจริงๆ ทำเป็นพูดดี ไม่เอาด้วยแล้ว ไปดีกว่า มาอยู่ที่พัทลุง เร่งปฏิบัติ จนบรรลุธรรม พอสมควร จึงได้คิดว่า อาจารย์ทำให้เรามีความเพียร ไม่มัวเกาะแต่อาจารย์ เป็นลูกแง่อยู่อย่างนั้น ท่านทำให้เราแกร่งขึ้น ทนต่อโลกธรรมแปดให้ได้ จึงกลับไปกราบท่าน ท่านก็หัวเราะ นี่ไง ใครจะว่าพวกทอม ดี้ เก ตุ๊ด จะบรรลุธรรมไม่ได้ มันอยู่ที่อาจารย์ชี้แนะ และลูกศิษย์นำไปกระทำจริงต่างหาก ต้องยอมรับตรงนี้เลยนะว่า ตอนเป็นนักเรียน แม่ชีก็เป็นผู้หญิงที่คล้ายผู้ชาย เขาเรียกกันว่าทอมนั่นแหละ แต่ยังชอบผู้ชายอยู่นะ แต่ชอบคบผู้หญิงด้วยกันมากกว่า เพราะปลอดภัยกว่าเยอะ ไม่ต้องกลัว ที่สำคัญกลัวท้องหนัก รับไม่ได้ ตอนมาบวชอาจารย์ให้ปฏิบัติ แล้วสอนให้ระลึกชาติ ก็ระลึกไปเรื่อยๆ จาก5ชาติไปเรื่อย 10ชาติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าใจว่าทำไมเราจึงไม่แต่งงาน ชอบผู้ชายหล่อๆนะ แต่ไม่แต่ง เพราะไม่ชอบชายไทย ชอบฝรั่ง จึงรู้ว่าชาติก่อนที่จะมาเกิดนี้ แม่ชีเกิดในสมัยรัชกาลที่7 มีสามีแล้ว สามีเจ้าชู้ มีเมียมาก จึงสาบานและอธิษฐานเอาไว้ ว่าเกิดชาติใหม่จะไม่ขอมีสามี และจะไม่แต่งงานเด็ดขาด จะขอบวชประพฤติธรรม ถือพรหมจรรย์ให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย แล้วก็ตายตอนอายุ 21 ปี ฉะนั้นการเกิดมาผิดเพศนั้นไม่ได้มาจากการเจ้าชู้ ผิดลูกผิดเมียอย่างเดียว เกิดมาจากความจำเป็นของแต่ละคน บางคนก็เป็นเพราะความจำเป็น บางคนก็เป็นเพราะตั้งใจที่จะเป็น และบางคนเป็นเพราะปกป้องตัวเองเพื่อความบริสุทธิ์โดยแท้ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นอะไรก็เป็นเถิด ขอให้เป็นคนดี ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร และไม่ทำร้ายตัวเองก็พอ ถ้าใจกว้างสักนิด ให้โอกาสกัน มันก็อยู่กันได้ ที่ปฏิบัติธรรมของแม่ชี ก็มักจะมีพวกดี้ ทอม เกย์ ตุ๊ดเยอะ แม่ชีเปิดโอกาสให้ทำความดี บางที่ไม่ให้โอกาสคนเหล่านี้ ถ้าแม่ชีไม่ให้โอกาส แล้วใครจะให้ล่ะ คนจะทำความดี มันผิดตรงไหน สุดท้ายคนพวกนี้ก็กลับไปอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ไม่ฆ่ากันเพราะหึงหวงหรอก เรื่องของเพศหญิงเพศชายนั้น ธรรมชาติเป็นตัวแบ่งแยก รวมทั้งสังคมก็เป็นตัวชี้วัดเพศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ทุกเพศก็คือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์ เพราะสามารถพัฒนาความคิดและความสำนึกทางจิตใจได้ดีกว่าสัตว์มีชีวิตอื่น ถ้าไม่มีการพัฒนาให้สูงขึ้น หรือพัฒนาในทิศทางลบ ก็จะไม่ต่างอะไรจากสัตว์อื่นไป ฉะนั้นไม่ว่าจะคิดกันว่าเป็นเพศไหน แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องรู้อยู่ดีว่าร่างกายของตนเป็นเพศไหน ร่างกายมันฟ้อง บ่งบอกเพศอยู่แล้ว จะปฏิเสธคงยาก แม้ว่าสังคมจะอนุโลมด้วยการมีกฎหมายให้เลือกเพศได้ก็ตาม หลายคนอาจจะบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถทำปัจจุบันให้ดีได้ นั่นก็นับว่าดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าทบทวนให้กระจ่างกว่านี้แล้ว เราจะได้รู้ว่าเราเลือกเกิดได้ เพราะเราเป็นผู้เลือกมาเกิดเอง รวมทั้งเป็นผู้กระทำในปัจจุบันเองด้วย ส่วนจะดีหรือไม่ดีนั้น ต้องมีการเรียนรู้ และมีการพัฒนาต่อไปโดยลำดับ การที่กล่าวว่าเลือกเกิดไม่ได้ นั่นเป็นคำตอบของคนโง่ คือไม่รู้ชีวิต แต่ก็นั่นแหละ โง่ก่อนเป็นสิ่งที่ดี จะได้หาทางป้องกันความโง่ เพราะไม่มีใครฉลาดมาแต่เกิดนั่นเอง ส่วนเรื่องการบรรลุธรรมของพวกที่ถูกเรียกว่าเพศที่สามนั้น สามารถบรรลุได้ถ้าทำได้จริง การบรรลุหมายถึงสำเร็จตามจุดประสงค์หรือเป้าหมาย ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางความคิด คือไม่ทำผิดศีล อันได้แก่ ฆ่าหรือเบียดเบียนสัตว์ และผู้อื่น รวมทั้งตนเอง ไม่แย่งหรือขโมยของผู้อื่น และไม่ประพฤติผิดในคู่ครองของผู้อื่น รวมทั้งของตนเอง ไม่โกหกไม่หลอกลวงให้เกิดความเสื่อมเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไม่เสพสุราเมรัย อันเป็นที่มาของความประมาทและขาดสติ ถ้าทำได้ทั้งหมดความบริสุทธิ์ย่อมบังเกิด สติก็มี ปัญญาก็มา อารมณ์ก็ไม่พลุ่งพล่าน ความสงบย่อมบังเกิดแก่บุคคล เพราะความคิดไม่สัปดน กายไม่ประพฤติผิด วาจาก็ไม่พล่ามลามปามด่าใคร นี่แหละย่อมเป็นที่รักแก่บุคคลทั้งหลาย มีใจอาสาทำประโยชน์แก่สาธารณะบางโอกาส สันติสุขย่อมเกิดมีแก่ตนโดยลำดับ นี่แหละคือการบรรลุธรรม บรรลุซึ่งอารมณ์ชั่วต่างๆโดยไม่กระทำได้แค่นี้ก็เป็นผู้ประเสริฐหรืออริยบุคคลแล้วไม่ต้องหนีหน้าไปสงบในที่ไกลๆหรืออดข้าวอดน้ำให้วุ่นวายเปล่าๆสุดท้ายทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราปากเราความคิดของเรานั่นเองคนอื่นใครเล่าจะทำให้เราได้วันนี้ทำความดีกันบ้างหรือยังรีบทำเสียตั้งแต่วินาทีนี้มิเช่นนั้นอาจสายเกินแก้ไขได้